ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฟ้องทนายครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าฟ้องกลับในส่วนของทนายอาริยานะครับ พี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านก็งงนะครับว่าเฮ้ย เกิดหยังขึ้นประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ต่างสงสัยว่าแล้วทนายจะดูแลในส่วนของคดีผู้ใหญ่บ้านต่อหรือไม่นะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดพี่น้องนะครับ ลาวออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่ากราบขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ทนายยืนยัน ว่าจะยังทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถค่ะ ป๊าด พี่น้องนะครับ ลาวโพสต์ยืนยันแบบซี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เพจสบายดีแซ่บนะครับ เพิ่นก็เอามาโพสต์คือกันครับ เพิ่นก็ใส่แคปชั่นแบบซี่บอกว่า ทนายฟางยืนยันจะทำหน้าที่ทนายความให้ดีที่สุด หลังข่าวลือถูกแพรวพราวฟ้อง ป๊าด พี่น้องนะครับ ข่าวเพิ่นออกมาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากทนายออกมาโพสต์เนี่ย FC ก็สะใจสุดๆ แล้วก็แห่ขอบคุณทนายนะครับว่าขอบคุณที่ดูแลผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขอบคุณที่ยังทำคดีต่อนะครับ แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ยังรักและยึดมั่นในความถูกต้อง ป๊าด พี่น้องนะครับ FC เนี่ยสะใจสุดๆ ครับ บางคนก็บอกว่าความจริงก็คือความจริงนะครับ บางท่านก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะอยู่เคียงข้างเสมอ ป๊าด พี่น้องนะครับ บางท่านก็บอกว่าสู้ๆ เด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าทำให้เต็มที่ ผลจะออกมายังไง อยู่ที่ศาลตัดสินค่ะนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ชนะมารให้ได้ ป๊าด พี่น้องนะครับ บางท่านก็บอกว่าความดีจะชนะทุกอย่างนะครับ บางคนก็บอกว่าสู้ๆ เด้อทนายนะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้ย ทั้งเก่งทั้งดีเนาะ สู้ๆ เด้อนะครับ นั่นแหละครับ FC แห่ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่มีข่าวกระแสเนี่ยเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เนี่ยเพิ่นยังบ่อัปเดตนะครับ แต่ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวมาฝากครับผม แต่ว่าเห็นทนายโพสต์แบบซี่ FC ก็ใจชื้นครับพี่น้องนะครับ ว่ายังคงยึดมั่นในแนวทางและก็จะสู้ต่อ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ผมบอกเลย ข่าวสารด่วนๆ มาบอกพี่บอกน้องเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ ฝากคอมเมนต์ได้เลยครับ กดติดตามช่องไว้ แล้วถ้ามีข่าวสารรายละเอียดต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ